นี่ค่ะพอเรา พอเรามาปรับเปลี่ยนปลูกให้ห่างกว่าเดิมนะคะ หนึ่งคืบมือประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราพรวนดินเนาะนี่นี่ พอดีเลย อุปกรณ์ที่แม่หมูใช้ในการพรวนดินนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นหอมปลูกใหม่เนาะยังยังทำให้ดูไม่ได้นะคะ จะห่างกันประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แม่หมูสั่งมาสองอันเนาะแต่ว่าอันนึงหายไปแล้วนะคะ ก็ใช้ดีค่ะ เวลาที่มีหญ้าขึ้นสวนของเราก็ ก็เอาตัวนี้นะคะ ขูดไปหญ้าก็ขึ้นออกมากับตัวนี้เลยนะคะ ที่ขูดตัวนี้นะคะ คือสบายเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เสียมออกแรงให้เยอะนะคะ เราก็แค่ใช้ตัวนี้เนาะขูด ขูดแล้วก็ดินมันก็จะขึ้นมานะคะ ง่ายค่ะ คือเนี่ยค่ะ ระยะห่างในการปลูกมันจะง่ายต่อการพรวนดินเนาะ สำหรับใครที่ปรุงดินแบบ อ่า ร่วนซุยดีแล้วก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็ไม่พรวนก็ได้เนาะจะเติมปุ๋ยอย่างเดียวก็ได้นะคะ